TopMent Thailand สวัสดีค่ะ อวยกันขนาดนี้นักท่องเที่ยวล้นเมืองกรุงแน่ๆ คู่รักแคนาดาบอกเอง กรุงเทพมีอะไรมากกว่าที่คาดเอาไว้เยอะมาก คลิปนี้อาจารย์จะพาทุกคนไปชมไปฟังคู่รักแคนาดา ใช้เวลาสามวันออกเลาะเที่ยวกรุงเทพมหานครกันนะคะ โดยคลิปต้นเรื่องนั้นเป็นของคุณคีธและคุณเดฟ ซึ่งเขาทั้งคู่ได้เผยแพร่คลิปนี้ทางช่อง YouTube เอาไว้ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา และจนถึงตอนนี้ก็มีการรับชมจากทั่วโลกไปแล้วมากกว่า แปดหมื่น วิว คุณคีธและคุณเดฟได้ให้รายละเอียดของคลิปนี้เอาไว้ว่า กลายเป็นว่ากรุงเทพไม่ใช่อย่างที่เราคาดเอาไว้เลย มันมีอะไรที่มากกว่าที่เราคาดเอาไว้เยอะมาก เราใช้เวลาในกรุงเทพตลอด สาม วันอย่างเต็มที่เพื่อดูว่า เมืองนี้มีอะไรให้เที่ยวชมบ้าง และมันก็ไม่ทำให้เราผิดหวัง เราได้ไปเที่ยววัด นั่งสมาธิ สวดมนต์ ล่องเรือในคลอง กินไอติมที่ตลาดน้ำ ดูตัวเงินตัวทอง กินของอร่อย ชมโบราณสถาน ชมเมืองแบบ สามร้อยหกสิบ องศา เดินชมตลาดที่ใหญ่ที่สุดในโลก แม้แต่การไปเดินเล่นที่ห้างสรรพสินค้า ทุกอย่างมันอัดแน่นไปหมดจริงๆ คุณคีและคุณเดฟเปิดคลิปของเขาทั้งคู่ด้วยการบอกว่า เขาทั้งคู่เพิ่งจะมาถึงกรุงเทพ และในอีก สองสาม วันนับจากนี้ เขาทั้งคู่จะออกไปสำรวจกรุงเทพให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ และแน่นอนว่า เขาทั้งคู่จะได้ชิมอาหารอร่อยอย่างมากมาย จะได้ไปสำรวจทั้งในตัวเมืองและรอบนอกของกรุงเทพ จะได้ไปนั่งเรือ จะได้ไปเที่ยวชมวัด และจะได้ไปเยี่ยมชมตลาดกลางแจ้งที่ใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วย และสถานที่แรกของกรุงเทพที่คุณคีธและคุณเดฟไปเยี่ยมชมก็คือ วัดปากน้ำภาษีเจริญ คุณเดฟบอกว่า วัดปากน้ำเริ่มก่อสร้างเมื่อปีพศสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม และเธอสัมผัสได้ว่า วัดดูสวยงามและเงียบสงบมาก ส่วนคุณคีธบอกว่า เขาทั้งคู่ได้ร่วมกันทำบุญซื้อดอกไม้ธูปเทียน เพื่อนำไปไหว้พระ และเขาก็รู้สึกว่าตัวเองผ่อนคลายมากไม่ได้อยู่ในวัด คุณคีธยังบอกด้วยว่ามัคคุเทศก์ได้สอนเขาทั้งคู่ถึงวิธีการสวดมนต์ไหว้พระในแบบที่ถูกต้องให้กับพวกเขาด้วย และหลังจากที่ไหว้พระเสร็จ เขาทั้งคู่ก็ได้ปิดทองที่องค์พระ และเดินเที่ยวชมวัดด้วยความสงบ รวมถึงได้เข้าไปนั่งสมาธิด้วย และที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับการไปวัดในเมืองไทยก็คือ การไปนั่งอธิษฐานและเสี่ยงเซียมซี และที่พลาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งสำหรับการไปวัดปากน้ำสำหรับพศนี้เลยก็คือ การไปไหว้องค์พระใหญ่สูง หกสิบเก้า เมตร รวมถึงเข้าไปชมภายในพระมหาเจดีย์มหาราชมงคล ซึ่งคุณเคและคุณเดฟก็ไม่พลาดสองไฮไลท์นี้เช่นกัน และหลังจากที่เที่ยวชมวัดปากน้ำเสร็จแล้ว คุณเคและคุณเดฟก็ได้ออกมานั่งเรือหางยาวเพื่อเที่ยวชมบรรยากาศของริมสองฝั่งคลองในกรุงเทพกันต่อ ซึ่งดูเหมือนว่าเขาทั้งคู่จะตื่นเต้นกับกิจกรรมนี้มาก คุณคีธบอกว่าในกรุงเทพมีคลองอยู่มากมาย และก็คาดไม่ถึงเลยว่าการได้มาล่องเรือมันจะสนุกขนาดนี้ และริมสองฝั่งคลองของกรุงเทพก็ดูสวยงามมาก มีดอกไม้ มีต้นไม้อยู่ตลอดทางที่เขาผ่านไป ดูแล้วกรุงเทพงดงามจริงๆ ในระหว่างที่ล่องเรือไปนั้น คุณคีธและคุณเดฟก็ได้เห็นวิถีชีวิตของชาวบ้านริมคลอง รวมถึงการค้าขายทางเรือที่มีให้เห็นอยู่เรื่อยๆด้วย ซึ่งเรือที่เขานั่งไปนั้นก็ได้แวะให้เขาได้ซื้อไอศกรีมกะทิสดกินด้วย ราคาแก้วละสิบบาทเอง และไฮไลท์ของการนั่งเรือในเที่ยวนี้ก็คือ การได้เจอกับตัวเงินตัวทอง ซึ่งตัวของมันใหญ่มาก ดูคุณคีธและคุณเดฟ รวมถึงชาวต่างชาติที่นั่งเรือมาด้วยกันจะตื่นเต้นกับเจ้าตัวเงินตัวทองมากเป็นพิเศษเลยนะ อันนี้สงสัยเลยว่าที่บ้านเขามีตัวเงินตัวทองแบบนี้หรือเปล่า ถึงได้ตื่นเต้นกันขนาดนี้ เห็นมาหลายคลิปแล้ว และแล้วก็มาถึงเวลาของมื้อเที่ยง คุณคีธและคุณเดฟ ได้พากันไปกินอาหารตามสั่งที่ร้านอาหารริมคลองร้านหนึ่ง เขาทั้งคู่สั่งข้าวผัดไก่และข้าวกะเพราไก่มากิน และถ้าที่แอดสังเกต ข้าวร้านนี้น่าจะอร่อยมาก เพราะว่าคุณคีธและคุณเดฟก็บอกเองว่ามื้อนี้อร่อยมาก และก็กินกันจนหมดเกลี้ยงแทบจะไม่เหลือข้าวสักเม็ด และหลังจากที่กินข้าวเสร็จแล้ว คุณคีธและคุณเดฟก็ได้แวะไปให้อาหารปลา แล้วก็เตรียมเดินทางกลับโรงแรมที่พักของพวกเขา เป็นการจบวันแรกของการออกสำรวจกรุงเทพอย่างสนุกสนาน ตัดฉากมาที่วันที่สอง คุณคีธและคุณเดฟได้พากันไปเที่ยวที่ตลาดน้ำวัดสะพานราชพฤกษ์ คุณคีธและคุณเดฟบอกว่า วันนี้เขาทั้งสองคนยังคงใช้บริการนำเที่ยวของ Airbnb เหมือนเดิม และเขาทั้งคู่ก็ตื่นเต้นมากๆกับกิจกรรมในวันนี้ ไกด์มีแผนมากมายสำหรับพาเที่ยว มันจะต้องเป็นวันที่ยอดเยี่ยมแน่ๆ คุณเคและคุณเดฟเริ่มต้นกิจกรรมในวันที่สอง ด้วยการไหว้พระและนั่งสมาธิ จากนั้นก็ออกเดินสำรวจและหาของกินเล่นที่ตลาดน้ำ ขนมที่เขาได้ชิมก็มีทั้งขนมครก ขนมบ้าบิน และมันทอด คุณเดฟบอกว่าอาหารที่ตลาดแห่งนี้อร่อยใช้ได้เลย และหลังจากที่เดินหาของกินเล่นจนได้ที่แล้ว ก็ถึงเวลาที่เขาทั้งคู่จะได้ล่องเรือชมคลองกันอีกครั้ง สำหรับการล่องเรือที่ตลาดน้ำวัดสะพาน คุณคีและคุณเดฟได้แวะชมสวนกล้วยไม้ ได้แวะหาเครื่องดื่มเย็นๆกินที่ร้านกาแฟโบราณ ซึ่งคุณลุงเจ้าของร้านก็สอนให้คุณเดฟทำกาแฟโบราณกินเองด้วย หลังจากได้เครื่องดื่มเย็นๆกินจนชื่นใจแล้ว เขาทั้งคู่ก็เดินต่อไปดูเด็กๆเล่นดนตรีไทย พร้อมทั้งลองตีขิมดูด้วย คุณเดฟบอกว่า การที่ได้มาเดินเที่ยวตามริมคลองแบบนี้ทำให้เธอได้รู้ว่า คลองเหล่านี้เป็นคลองที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยฝีมือของมนุษย์ทั้งหมด หลังจากนั้นคุณเคและคุณเดฟก็ได้มาลงเรือต่อเพื่อไปเที่ยวชมตลาดน้ำคลองลัดมะยม คุณเคและคุณเดฟบอกว่าถึงแม้ว่าตลาดจะขึ้นมาอยู่บนบกแบบนี้ แต่เขาทั้งคู่ก็รู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้มาเที่ยวตลาดแบบนี้เป็นครั้งแรกในชีวิต คุณเคบอกว่าตลาดดูมีสีสันมาก และมันก็เป็นสถานที่ที่ดีที่จะหาอะไรมานั่งกินกันสักหน่อย เพราะว่าที่นี่มีอาหารให้เลือกกินอย่างมากมายจริงๆ และในระหว่างที่รออาหารอยู่นั้น คุณเคก็ได้ไปนั่งเป็นหุ่นให้นักเรียนที่เรียนตัดผม ตัดผมให้กับเขาด้วย แอดเขาบอกเลยว่าตัดเสร็จแล้วดูหล่อน่ารักกว่าตอนก่อนตัดมากๆ หลังจากตัดผมเสร็จ คุณเคและคุณเดฟก็ได้มานั่งกินผัดไทยและหอยทอดด้วยกัน และแน่นอนว่ามื้อนี้อร่อยมากๆสำหรับพวกเขาอีกแล้ว หลังจากที่กินเสร็จ เขาทั้งคู่ก็ออกไปเดินสำรวจตลาดกันต่อ ตลาดน้ำแห่งนี้ของกินเล่นเยอะจริงๆ มีแต่น่ากินน่ากินทั้งนั้น คุณเดฟบอกว่ามีของกินขายอยู่เต็มพื้นที่ แต่ว่าเธอเพิ่งกินก็เลยไม่หิว แต่ที่เธอเผชิญอยู่ก็คือ ที่นี่อากาศร้อนมาก แต่ถึงจะร้อน มันก็เป็นตลาดที่ยอดเยี่ยมที่สุด และเหมาะสมสำหรับการมาเที่ยวชมเป็นอย่างยิ่ง คุณเคและคุณเดฟแยกทางกับไกด์และได้นั่งแท็กซี่ไปแถวพระบรมมหาราชวัง คุณเดฟบอกว่าด้วยเวลาที่เขาทั้งสองคนมี พวกเขาตัดสินใจว่าจะไม่เข้าไปชมในพระบรมมหาราชวัง แค่ได้มองจากข้างนอกก็สัมผัสได้ถึงความสวยงามของพระบรมมหาราชวังแล้ว ส่วนคุณเคบอกว่าอันที่จริงค่าเข้าชมค่อนข้างแพง และพวกเขาต้องการประหยัดเงินนั่นเอง พวกเขาจึงตัดสินใจไปเที่ยวชมวัดที่อยู่รอบๆพระบรมมหาราชวัง ตามที่พวกเขาได้หาข้อมูลมาก่อนแล้วดีกว่า คุณคีและคุณเดฟเดินชมความงามของสถาปัตยกรรมที่อยู่บริเวณเกาะรัตนโกสินทร์ไปเรื่อยๆ และในขณะที่เดินผ่านทางเข้าพระบรมมหาราชวัง คุณเดฟก็บอกว่าดูสวยงามมาก และถึงแม้ว่าวันนี้เขาทั้งคู่จะยังไม่ได้เข้าไปชมข้างใน แต่วันหนึ่งข้างหน้าพวกเขาจะกลับมาและเข้าไปชมแน่นอน คุณเดฟบอกด้วยว่ามีสิ่งหนึ่งที่ควรจะต้องรู้เอาไว้ก็คือ ถ้ามากรุงเทพและวางแผนที่จะไปเที่ยวชมวัด จะต้องแน่ใจว่าคุณได้แต่งตัวอย่างถูกต้องเหมาะสมแล้วหรือไม่ ถ้าไม่ก็เข้าไม่ได้ ดังนั้นที่นี่จึงมีกางเกงช้างขายอยู่ที่หน้าทางเข้า และก็มีคนซื้อกันเยอะมากๆด้วย และเนื่องจากอากาศร้อนมากๆ คุณเคและคุณเดฟจึงแวะไปหาเครื่องดื่มดับกระหาย และสิ่งที่เขาทั้งคู่ได้มาแบ่งกันกินก็คือ มะพร้าวน้ำหอมหนึ่งลูกในราคา ห้าสิบ บาท จะว่าไปราคาที่กรุงเทพก็แอบแพงนิดๆนะคะ เพราะแถวบ้านแอดขายอยู่ริมถนนลูกละ สามสิบ บาทเอง คุณคีธบอกว่าน้ำมะพร้าวและเนื้อมะพร้าวอร่อยมาก และเขาก็ไม่เคยกินมะพร้าวสดเนื้อนุ่มๆแบบนี้มาก่อนเลย มันยอดเยี่ยมอีกแล้ว ตัดฉากมาที่วัดโพ คุณเดฟได้บัตรเข้าชมมาในราคาคนละสองร้อยบาท หลังจากได้บัตรแล้ว เขาทั้งคู่ก็พากันเดินเข้าไปชมความงามของวัดโพด้วยความเพลิดเพลินและมีความสุข ท่ามกลางอากาศอันร้อนรุ่ของเมืองไทย นี่ขนาดเข้ามากันตอนเดือนกุมภาพันธ์ยังบอกว่าร้อนมาก ถ้ามาตอนนี้คงได้ละลายกันแน่ๆ ออกจากวัดโพ คุณคีและคุณเดฟก็พากันมานั่งเล่นอยู่ที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ฝั่งตรงข้ามกับวัดอรุณ หลังจากนั้นก็เดินหารถตุ๊กๆ เพื่อจะไปวัดภูเขาทอง คุณคีและคุณเดฟบอกว่า ตอนแรกตุ๊กๆเรียกมาสามร้อยห้าสิบบาท แต่เขาต่อราคาจนเหลือหนึ่งร้อยสี่สิบบาท และเขาก็เช็คในแอปแล้วว่า ราคาที่ได้พอๆกัน ดังนั้นจึงเป็นราคาที่ยุติธรรมสำหรับเขา และเขาก็ตกลงใช้บริการรถตุ๊กๆ ไปที่วัดภูเขาทอง คุณเดฟได้บัตรเพื่อเข้าชมวัดภูเขาทองในราคาคนละหนึ่งร้อยบาท และเมื่อเดินไปถึงด้านบน คุณเคนและคุณเดฟก็บอกว่า การได้มาชมกรุงเทพจากที่สูงแบบนี้ มันทำให้เห็นว่ากรุงเทพใหญ่โต และสวยงามมากมายขนาดไหน และการมาสัมผัสกับประสบการณ์แบบนี้ก็มาได้ง่ายมากๆอีกด้วย แต่ฉากมาวันที่สามคุณเคและคุณเดฟก็ได้พากันนั่งรถไฟฟ้าไปที่ตลาดนัดจตุจักร คุณเคบอกว่าที่นี่คือตลาดกลางแจ้งที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีผู้มาเที่ยวชมที่นี่ สองแสนคนทุกสุดสัปดาห์ และที่นี่ก็มีแผงขายของมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน แผง แค่ฟังตัวแรกก็แทบจะคลั่งแล้ว คุณคีและคุณเดฟได้เดินเข้าไปเที่ยวชมในตลาดนัดจตุจักรหลากหลายโซนมาก โดยเฉพาะโซนอาหารนั้น เขาทั้งคู่ได้ลองชิมอาหารหลายอย่าง ทั้งปอเปี๊ยะทอด ไส้กรอกอีสาน และข้าวเหนียวมะม่วง เดี๋ยวดูไปแล้ว คู่นี้ก็น่าจะเป็นอีกคู่หนึ่งที่มีความสุขไปกับการกินอาหารไทยแบบสุดๆ คุณคิดบอกว่าเขาทั้งคู่พากันเดินอยู่ในตลาดมากว่าสองชั่วโมงแล้ว แต่ว่ายังเดินไม่ซ้ำทางเดิมเลย ที่นี่มันใหญ่โตมโหฬารจริงๆ และที่ตลาดแห่งนี้ก็มีทุกอย่าง และหลังจากที่เดินชมตลาดกันจนเมื่อยแล้ว คุณคีและคุณเดฟก็พากันมาขึ้นรถไฟฟ้า และไปกินมื้อเย็นกันที่เทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด ในตอนท้ายคลิป คุณคีและคุณเดฟก็ได้บอกว่ามันช่างเป็นช่วงเวลาไม่กี่วันที่น่าทึ่งมาก กรุงเทพน่าเหลือเชื่อที่สุด เมืองนี้มีอะไรให้ดูให้ทำอย่างมากมาย และเป็นเมืองที่คุณจะต้องย้อนกลับมาหามันอีกครั้งอย่างแน่นอน และสำหรับเพื่อนๆที่อยากรับชมคลิปต้นฉบับแอดได้แปะลิงก์ต้นฉบับไว้ในรายละเอียดแล้วนะคะ และเช่นเคยแอดก็ได้รวบรวมความคิดเห็นจากคลิปนี้มาเล่าสู่กันฟังแล้ว ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ความคิดเห็นแรกนะคะ กรุงเทพช่างเป็นเมืองที่สวยงามอะไรเช่นนี้ ตอนที่เราบินไปแวะพักที่กรุงเทพ เราไม่ได้คิดจะอยู่เที่ยวที่นั่นเลย เพราะเราคิดว่าดูแล้วมันน่าจะเป็นเมืองที่วุ่นวายมาก และตอนนี้เราก็รู้สึกว่าเหมือนเราจะพลาดอะไรบางอย่างไปแล้วสิ ขอบคุณที่แชร์นะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ สามวันของคุณนั้นยอดเยี่ยมมาก สถานที่บางแห่งที่คุณไปมีเพียงแค่คนในท้องถิ่นเท่านั้นที่รู้ สุดยอดจริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมได้ไปเที่ยวอยู่ที่กรุงเทพในระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เมืองดูใหญ่และสวยงามมาก ผมได้ไปตลาดน้ำและวัดเดียวกับพวกคุณด้วย แล้วตอนนี้ผมก็คิดถึงกรุงเทพมาก ผู้คนของที่นั่นเป็นมิตรมาก อาหารก็อร่อย และมีกิจกรรมให้ทำอย่างมากมาย ขอบคุณสำหรับวิดีโอที่ยอดเยี่ยมแบบนี้นะครับ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ที่นั่นช่างเป็นเมืองที่ยอดเยี่ยมจริงๆ ตลาดก็ดูน่าตื่นตาตื่นใจ วัดก็ดูสวยงาม และฉันก็รักพระพุทธไสยาสน์มากๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ สุดยอดมาก ผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่า พวกคุณไปเยี่ยมชมสถานที่ทั้งหมดนี้ได้ในสามวัน ผมชอบทั้งหมดเลยนะ ทั้งคลอง ไอศกรีม ตัวเงินตัวทอง อาหารอร่อยๆ และวิวที่สวยงาม ความคิดเห็นต่อมานะคะ คลิปของคุณดีมาก และตรงจุดที่คุณอยู่ใกล้ๆกับพระบรมมหาราชวัง ไม่ใช่ใจกลางเมืองนะ แต่นั่นก็คือเขตเมืองเก่าของกรุงเทพ ครั้งต่อไป ถ้าคุณได้ไปที่กรุงเทพอีก คุณลองมุ่งหน้าไปยังถนนสุขุมวิทหรือสีลม เพื่อขึ้นไปเที่ยวชมบาร์บนชั้นดาดฟ้าได้นะ ที่นั่นคุณจะได้เห็นวิวเส้นขอบฟ้าอันน่าตื่นตาตื่นใจของกรุงเทพ ขอให้มีความสุขและสนุกไปกับการเดินทางของคุณครับ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันเองก็มักจะรู้สึกว่ามีอะไรให้ทำมากมาย และก็ยังทำได้ไม่เร็วพอเมื่อฉันอยู่ในประเทศไทย โดยเฉพาะในกรุงเทพ และในภายหลัง ฉันก็สัมผัสได้ว่ามันจะดีกว่ามาก ถ้าเราทำตัวเองให้ช้าลง เพื่อที่จะได้เพลิดเพลินไปกับช่วงเวลานั้นๆอย่างเต็มที่ ไม่ว่าคุณจะเพลิดเพลินกับอาหาร สถานที่ หรือแค่พูดคุย วัดเป็นหนึ่งในสถานที่ที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณช้าลง และสัมผัสได้ถึงความสงบของชีวิต ความคิดเห็นต่อมานะคะ คุณไปเที่ยวที่ตลาดนัดจตุจักรแล้วไม่ได้ไปแวะที่โซนสัตว์เลี้ยง คุณพลาดแล้วนะ เพราะว่าที่นั่นมีตลาดปลาสวยงามที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วย โซนสัตว์เลี้ยงตั้งอยู่ที่ด้านหลังของตลาดนัดจตุจักร มีสุนัขมีแมวทุกชนิด และแม้แต่อีกัวน่าหรือเต่ายักษ์ก็ยังมีด้วยเช่นกัน ในโซนของตลาดปลาสวยงามนั้น เต็มไปด้วยปลาสวยงามทุกชนิดทั่วโลกเลยนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ คุณพลาดโซนสัตว์เลี้ยง แต่นั้นก็อาจจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณก็ได้ เพราะว่าที่นั่นมีสัตว์เลี้ยงที่ดูน่าสงสารอยู่มากมายเช่นกัน ความคิดเห็นต่อมานะคะ อาหารริมทางบางอย่าง พวกเขาไม่ได้ทำกันสดๆใหม่ๆตรงนั้นเลย รสชาติของมันก็เลยไม่อร่อย ความคิดเห็นต่อมานะคะ รอเก้าและรอสิบอยู่เคียงข้างกัน เป็นรูปภาพที่คนไทยหัวใจฟูมากๆครับ ความคิดเห็นต่อมานะคะ กรุงเทพได้ชื่อว่าเป็นเวนิสตะวันออก เพราะมีลำคลองอยู่มากมาย ความคิดเห็นต่อมานะคะ กรุงเทพติดอยู่หนึ่งในสามของเมืองน่าเที่ยวที่สุดในโลกมาโดยตลอด และที่จริงแล้ว ชนบทของไทยก็น่าทึ่งมาก และพัฒนาไปมากเช่นกัน น่าเสียดายที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยให้ความสนใจมากนัก ดีใจที่ทุกคนมาที่นี่เพื่อเพลิดเพลินไปกับกรุงเทพ และเจอกันใหม่ปีหน้าครับ เพราะคุณจะต้องกลับมาอีกแน่นอน ความคิดเห็นต่อมา เป็นความคิดเห็นที่แอดชอบเป็นการส่วนตัวนะคะ ฉันเกิด เรียนหนังสือ และทำงานอยู่ในกรุงเทพ หลายคนอาจจะคิดว่าเมืองนี้วุ่นวายและแออัดจนเกินไป แต่จริงๆแล้วที่นี่มีทุกสิ่งสำหรับทุกคน คุณเพียงแค่ต้องรู้ว่าจะหาสิ่งที่คุณต้องการได้จากที่ไหน คุณสามารถไปสวนสาธารณะ หรือวัด หรือสปา หรือร้านกาแฟน่ารักน่ารักที่ซ่อนอยู่ในชุมชนท้องถิ่น หรือสถานที่อื่นๆ เพื่อใช้ชีวิตของคุณให้ช้าลงได้ หากคุณต้องการปาร์ตี้ ที่นี่ก็มีสถานที่มากมายให้คุณได้เลือกตามงบประมาณและบรรยากาศที่คุณชอบ และถึงแม้ว่าคุณจะไม่มีเงินเลย ที่นี่ก็ยังมีสถานที่และกิจกรรมที่คุณสามารถเข้าร่วมได้แบบฟรีๆอยู่ด้วย แบงคอกมีชื่อเรียกในภาษาไทยว่า กรุงเทพ ซึ่งมันมีความหมายว่า เมืองแห่งนางฟ้า ดังนั้นตัวคุณเองในฐานะของนางฟ้าที่มาเยือนกรุงเทพ บ้านหลังที่สองของคุณ ก็สามารถเพลิดเพลินไปกับเมืองนี้ในแบบที่คุณชอบได้อย่างแน่นอน ความคิดเห็นต่อมานะคะ คนไทยผูกพันกับวัดมาก นี่เป็นคลิปวิดีโอที่ยอดเยี่ยม คุณทั้งสองคนก็ยอดเยี่ยม ขอบคุณที่มาเที่ยวประเทศไทย ขอให้มีความสุขและปลอดภัย หวังว่าประเทศไทยคงจะมีโอกาสได้ต้อนรับคุณทั้งสองอีกครั้งนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ เห็นวิดีโอของคุณแล้ว ต้องมีหลายคนจากทั่วโลกอิจฉาคุณแน่นอน และสิ่งที่พวกเขาต้องทำก็คือ ปักหมุด ความคิดเห็นสุดท้ายนะคะ ผมขอขอบคุณที่คุณมาเที่ยวเมืองไทย เมืองไทยยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวที่ดีแบบคุณทั้งสองคนครับ และผมก็ดีใจที่เมืองไทยทำให้คุณมีความสุข มีอาหารที่คุณชอบ และขอบคุณที่ทำให้คนอื่นๆได้รู้จักกับเมืองไทยมากขึ้น แล้วกลับมาเที่ยวที่เมืองไทยของเราอีกนะครับ และสำหรับความคิดเห็นนี้ คุณเคและคุณเดฟก็ได้มาตอบกลับเอาไว้ด้วยว่า ขอบคุณเช่นกันค่ะ แล้วเราจะกลับมาที่นี่อีกแน่นอน จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และถ้าหากในคลิปนี้มีการบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาด และต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ และพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ